เดลิมิเรอร์ออนไลน์ปลายด้ามขวานชานชายแดนใต้ 9 ทุกที่ทุกแห่ง 3 สอสียุคใหม่ สะท้อนความจริงส่องทุกมุมมอง 3 ขอเข้าใจเข้าถึงเข้าไปมีส่วนร่วม 3 รอรู้คน รู้งานรู้พื้นที่ 3 กก่อกัน แก่ 3 ต่อตามต่างแตก 3 ถนนถูกคนถูกพื้นที่ ถูกเวลา 3 พอพัฒนาคนพัฒนางานพัฒนาความคิด 3 ดอด้านแผนงาน ด้านการบริหารด้านปฏิบัติงานเดลิมิเรอร์ออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ร่วมพลังขับเคลื่อนในมิติต่างๆ เพื่อชาวประชาซอฟต์พาวเวอร์ประพันธ์ ฤทธิวงศ์บรรณาธิการเดลิมิเรอร์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ สื่อยุคใหม่สะท้อนความจริงส่องทุกมุมมองสู่ชายแดนใต้
รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด ให้เราปฏิบัติตามกฎหมาย กฎหมายนี่คือประมวลยาเสพติด เมื่อประมวลยาเสพติดเป็นกฎหมาย ไปถามทัศนคติของประชาชน
พันตำรวจเอก ทวี สอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมอบนโยบายการดำเนินงานป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปีงบประมาณ 2567 เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา 9 นาฬิกาที่ผ่านมาพันตำรวจเอก ทวี สอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการและมอบนโยบายการดำเนินงานป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีนายนิยม เติมศรีสุข ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงยุติธรรม นายเพิ่มพงษ์ ชวลิต ที่ปรึกษาสำนักงานคคร รมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด พลตำรวจโท ภาณุรัตน์ หลักบุญ ผู้ช่วย ผบ.ตำรวจรักษาราชการแทนเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมณโรงแรมทีเคพาเลสแอนด์คอนเวนชั่นแจ้งวัฒนะ โอกาสนี้พันตำรวจเอก ทวี สอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้กล่าวว่าคำว่า ผู้เสพ เป็น ผู้ป่วย เป็นหลักการของสหประชาติที่ถูกแปลงมาเป็นกฎหมาย และนี่คือกฎหมายที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจะต้องใช้เป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหายาเสพติด แต่การรับรู้ของประชาชนเป็นการรับรู้ที่แตกต่างกันออกไป เพราะหลังจากนี้เป็นต้นไปเมื่อเราอยู่ในระบอบรัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือเรียกว่าระบอบรัฐสภาหลักการสำคัญที่เขียนไว้ในมาตรา 3 วรรค 2 คือรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐจะต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและหลักนิติธรรมเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนโดยรวม ในส่วนเรื่องของยาเสพติดประชาชนมองว่ายาเสพติดเป็นภัยของมนุษยชาติบ่อนทำลายความมั่นคงของเศรษฐกิจและความมั่นคงของชาตินั้นๆทำลายสุขภาพอนามัยของประชาชนโดยเฉพาะสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เสพที่เป็นบ่อนทำลายความสุขและฐานะทางเศรษฐกิจของสังคมครอบครัวเครือญาติและชุมชนโดยอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญท่านจะต้องให้คำแนะนำและประสานงานกับข้าราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นชุมชนหมู่บ้านรัฐวิสาหกิจองค์กรของรัฐและหน่วยงานต่างๆมาจำแนกเป็นกิจกรรมเพื่อจะแก้ปัญหายาเสพติดซึ่งอยากให้เป็นยุคทองของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดให้บุคลากรทุกคนมาร่วมกันต่อสู้เพื่อแก้ปัญหายาเสพติดและสิ่งที่สำคัญคือการประสานงานติดตามและประเมินผลการดำเนินการที่เกี่ยวข้องให้เป็นไปตามนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยการป้องกัน และปราบปรามยาเสพติดผมมีหน้าที่มาส่งเสริมสนับสนุนให้กำลังใจปกป้องคุ้มครองผู้ที่ทำหน้าที่เพื่อแก้ปัญหายาเสพติดพร้อมทั้งหวังว่าใน1ปีนี้จะเปิดโอกาสให้คนที่มีความรู้มีศักยภาพมีธรรมาภิบาลต่างๆได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหายาเสพติดซึ่งอาจจะไม่ได้สำเร็จทันที แต่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในทุกมิติและขอให้ร่วมมือกันในการแก้ปัญหายาเสพติดให้หมดสิ้นไปจากประเทศไทยประพันธ์ ฤทธิวงศ์บรรณาธิการเดลิมิเรอร์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้สื่อยุคใหม่สะท้อนความจริงส่องทุกมุมมองสู่ชายแดนใต้